สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการประวัติศาสตร์หลังม่านครับ ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์การรบของไทยในยุคปัจจุบัน หลายคนอาจจะนึกถึงภาพของสมรภูมิเขาค้อหรือสงครามเวียดนาม แต่มีอยู่สมรภูมิหนึ่งครับ ที่ถือว่าเป็นสงครามเต็มรูปแบบครั้งสุดท้าย ระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ที่มีการระดมสรรพกำลังทั้งทหารราบ ปืนใหญ่ และเครื่องบินรบเข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด จนเกิดความสูญเสียมหาศาล ทั้งชีวิตและงบประมาณ นั่นคือ สมรภูมิบ้านร่มเกล้า ที่จังหวัดพิษณุโลก ในช่วงปีคริสตศักราช 1987 ถึง 1988 ครับ เรามักจะได้ยินเรื่องราวนี้จากมุมมองของฝ่ายไทย วีรกรรมของทหารหาญ การแย่งชิงเนิน 1428 แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ฝ่ายตรงข้าม หรือพี่น้องฝั่งลาวในตอนนั้น เขามองเรื่องนี้ยังไง หนังสือพิมพ์ในเวียงจันทร์พาดหัวข่าวว่าอะไร และอะไรคือชนวนเหตุที่แท้จริง ระหว่างเรื่องดินแดนหรือผลประโยชน์ วันนี้ผมได้ไปค้นคว้าข้อมูลจากงานวิจัยที่เจาะลึกเอกสารจากทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขง มาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกครับ รับรองว่าเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ยิน จะทำให้คุณมองเหตุการณ์บ้านร่มเกล้าเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ Part ที่ 1 รอยร้าวในอดีต The Background ก่อนจะพาคุณผู้ฟังไปที่สนามรบ ผมขอพาถอยหลังกลับไปดูบรรยากาศยุคนั้นก่อนครับ ช่วงทศวรรษที่ 80 โลกเรายังอยู่ในยุคสงครามเย็นครับ ไทยเราอยู่ค่ายโลกเสรีประชาธิปไตย มีสหรัฐอเมริกาเป็นลูกพี่ใหญ่ ส่วนลาวหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 1975 เขาก็เปลี่ยนเป็นระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ สนิทสนมกับเวียดนามและโซเวียต ลองจินตนาการดูนะครับ เพื่อนบ้านรั้วติดกัน แต่อุดมการณ์ทางการเมืองคนละขั้ว ความหวาดระแวงมันเกิดขึ้นตลอดแนวชายแดนยาว 1,750 กิโลเมตรเลยครับ และจุดที่เปราะบางที่สุดคือเรื่องเส้นเขตแดนครับ ปัญหาคลาสสิกของบ้านเราคือ เส้นเขตแดนนี้ถูกขีดไว้โดยฝรั่งเศส ตั้งแต่สมัยอาณานิคมรศ112 ซึ่งตอนนั้นไทยเสียเปรียบมาก สัญญาหลายอย่างเขียนไว้คลุมเครือ และความคลุมเครือนี่แหละครับ คือระเบิดเวลา ก่อนจะเกิดเรื่องที่บ้านร่มเกล้า เคยมีเหตุการณ์ซ้อมรบในเชิงเปรียบเทียบนะฮะ เกิดขึ้นมาก่อน นั่นคือกรณี3หมู่บ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ในปี 1984 ตอนนั้นไทยตัดถนนเลียบชายแดนผ่าน3หมู่บ้าน คือบ้านใหม่ บ้านกลาง บ้านสว่าง ลาวบอกว่า เฮ้ย นี่ที่ของฉัน ไทยก็บอกของฉันสิ จนเกิดการปะทะกัน สุดท้ายไทยยอมถอยทหารออกมาเพื่อลดความขัดแย้ง และหวังผลทางการทูตในเวทีโลก แต่ฝั่งลาวเขายังคาใจครับ เขาบอกว่าไทยแค่ย้ายทหารไม่ได้ถอน และปัญหานี้ยังคาราคาซัน กลายเป็นแผลใจที่ทำให้ลาวรู้สึกว่าไทยจ้องจะยึดดินแดน และความรู้สึกนี้แหละครับ ที่ส่งผลมาถึงเหตุการณ์บ้านร่มเกล้าในอีก 3 ปีต่อมาครับ Part ที่ 2 จุดเริ่มของเสียงปืน The Trigger เอาละครับ เรามาโฟกัสกันที่จุดเกิดเหตุบ้านร่มเกล้าอำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก พื้นที่ตรงนี้เดิมทีเป็นป่าทึบ ภูเขาสูงชัน เคยเป็นฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ หรือผกก ที่เรียกว่าขุนน้ำดำมาก่อน พอรัฐบาลไทยใช้นโยบาย 66/23 ดึงคนออกจากป่า กองทัพภาคที่ 3 ก็เลยจัดตั้งหมู่บ้านขึ้นมาในปี 1983 ให้ชื่อว่าบ้านร่มเกล้า ให้คนเหล่านี้อยู่อาศัย แต่ประเด็นมันเริ่มตรงนี้ครับ รัฐบาลไทยมีนโยบายพัฒนาพื้นที่ชายแดน จึงมีการให้สัมปทานทำไม้ แก่บริษัทเอกชน คือบริษัทรุ่งตระการทำไม้ และบริษัทอุตรดิตถ์มอเตอร์เวิร์กส์เข้าไปตัดไม้ในพื้นที่ เว้นจังหวะนะครับ คุณผู้ฟังครับ ไม้ในแถบนั้นไม่ใช่ไม้ยางพาราไก่กานะครับ แต่มันคือป่าไม้สักทองผืนใหญ่ ที่เชื่อมต่อระหว่างแขวงชัยบุรีของลาว กับพิษณุโลกของไทย ซึ่งลาวเขาเรียกไม้สักเหล่านี้ว่าคำเขียว หรือทองคำสีเขียว เพราะมันมีมูลค่ามหาศาล ในสายตาของไทยเรากำลังตัดไม้ในเขตเรา แต่ในสายตาของสื่อมวลชนลาวอย่างหนังสือพิมพ์ประชาชน และเวียงจันทร์ใหม่ในยุคนั้น เขาพาดหัวข่าวเลยครับว่า ทหารไทยสมรู้กลมเกลียวกับพ่อค้าไม้เถื่อน ลักลอบตัดไม้ในดินแดนลาว ความตึงเครียดสะสมมาเรื่อยๆ จนระเบิดออกในวันที่ 31 พฤษภาคม 1987 ทหารลาวยกกำลังบุกเข้าโจมตีแคมป์คนงานของบริษัททำไม้ไทยครับ ผลคือเผารถแทรกเตอร์วอดไป 3 คัน รถจี๊ป 1 คัน และมีคนงานเสียชีวิต 1 คน นี่คือจุดเริ่มต้นครับ ฝ่ายไทยส่งทหารพรานเข้าไปกู้สถานการณ์ เกิดการปะทะกัน แล้ววันรุ่งขึ้นคือ 1 มิถุนายน ทหารลาวก็จับตัวชาวบ้านไทยที่ทำไร่อยู่แถวนั้นไปอีก 7 คน โดยกล่าวหาว่าบุกรุกแดนลาว จากเรื่องไม้กลายเป็นเรื่องเลือด และกำลังจะกลายเป็นสงครามครับ Part ที่ 3 สงครามแผนที่ The Map War พอเกิดเรื่องขึ้น ทั้งสองฝ่ายก็งัดหลักฐานมาสู้กันครับ และนี่คือปมที่ซับซ้อนที่สุดของเรื่องนี้ครับ ปมแผนที่ครับ ทั้งไทยและลาวถือสนธิสัญญาฉบับเดียวกันครับ คือสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส คศ 1907 ในสัญญานั้นระบุว่า เขตแดนให้ยึดตามแม่น้ำเหือง ไปจนถึงต้นกำเนิดที่ภูเขาเมี่ยง ฟังดูเหมือนจะชัดเจนใช่ไหมครับ แต่ความจริงคือธรรมชาติมันเล่นตลกครับ ตรงพื้นที่บ้านร่มเกล้า แม่น้ำเหืองมันดันแยกออกเป็นสองสาย สายที่ 1 ไหลมาจากภูเขาเมี่ยง ไทยเรียกว่าแม่น้ำเหืองงา สายที่ 2 ไหลมาจากภูสอยดาว ไทยเรียกว่าแม่น้ำเหืองป่าหมัน ทีนี้แหละครับ ต่างฝ่ายต่างตีความเข้าข้างตัวเอง ฝ่ายไทยบอกว่า สนธิสัญญาบอกว่าต้นกำเนิดอยู่ที่ภูเขาเมี่ยงไง ดังนั้นเส้นเขตแดนต้องเป็นสายเหืองงาสิ ถ้าเป็นแบบนี้บ้านร่มเกล้าจะอยู่ในเขตไทย ลาวบอกว่าไม่ใช่ งาในภาษาลาวแปลว่ากิ่ง มันเป็นแค่กิ่งก้านสาขา ไม่ใช่แม่น้ำหลัก เส้นเขตแดนต้องเป็นสายเหืองป่าหมัน ที่ลาวเรียกว่าน้ำเหืองเฉยๆ ส่วนภูเขาเมี่ยงกับภูเขาสอยดาว ลาวบอกว่าเป็นเทือกเขาเดียวกัน ถ้าเชื่อตามลาว บ้านร่มเกล้าจะอยู่ในเขตลาวทันทีครับ หนังสือพิมพ์ลาวตอนนั้นโจมตีไทยหนักมากครับ บอกว่าไทยใช้แผนที่ที่ทำร่วมกับอเมริกา คือแผนที่ L7017 มาบิดเบือนความจริง ส่วนลาวอ้างแผนที่เก่าสมัยฝรั่งเศส และแผนที่ที่โซเวียตทำให้ นี่ไม่ใช่แค่การรบด้วยกระสุน แต่เป็นการรบด้วยความชอบธรรมทางกฎหมายครับ Part ที่ 4 สมรภูมิเดือด The Battle of บ้านร่มเกล้า เมื่อตกลงกันไม่ได้ ปลายปี 1987 กองทัพไทยตัดสินใจเปิดปฏิบัติการทางการทหาร เพื่อผลักดันกองกำลังลาวออกจากพื้นที่ครับ ภายใต้ชื่อรหัส ยุทธการสอยดาว พฤศจิกายน 1987 ไทยเริ่มยิงปืนใหญ่เข้าใส่ที่มั่นของลาว แต่ลาวตั้งฐานอยู่บนเนินสูงครับ ชัยภูมิเขาดีกว่ามาก โดยเฉพาะเนินที่โด่งดังที่สุด เนิน 1428 ธันวาคม 1987 การรบยกระดับขึ้น ไทยส่งเครื่องบินรบ F-5E เข้าทิ้งระเบิด ฝ่ายลาวก็ไม่ยอมครับ ยิงสวนด้วยปืนใหญ่และจรวดต่อสู้อากาศยาน หนังสือพิมพ์ลาวรายงานข่าวทุกวันครับ กล่าวหาว่าไทยเป็นพวกปฏิกิริยาขวาจัด คือคำด่าของคอมมิวนิสต์สมัยนั้นนะครับ และที่น่าตกใจคือ ลาวกล่าวหาว่าไทยใช้กระสุนปืนใหญ่บรรจุหัวรบเคมีใส่ลาวด้วยครับ ซึ่งฝ่ายไทยปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่จริง เป็นไปไม่ได้ที่ไทยจะใช้อาวุธต้องห้ามแบบนั้น มกราคมถึงกุมภาพันธ์ 1988 นี่คือช่วงที่เดือดที่สุดครับ กองทัพไทยระดมกำลังเข้าตีเนิน 1428 ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ต้องเจอกับกับดักระเบิด ขวากหนาม และการยิงกดลงมาจากยอดเนิน ทหารไทยสูญเสียหนักมาก วันที่ 4 พฤษภาคม 1988 เครื่องบิน F-5E ลำหนึ่งของไทยถูกยิงตก วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 1988 เครื่องบินตรวจการ OV-10 ของไทยถูกยิงตกอีก นักบินสองนายถูกลาวจับตัวไปครับ สถานการณ์ตอนนั้นวิกฤตมากครับ ทางการข่าวไทยประเมินว่า ลาวไม่ได้รบคนเดียวแน่ ๆ แต่น่าจะมีกำลังจากประเทศที่ 3 คือเวียดนาม โซเวียต หรือคิวบา คอยหนุนหลังอยู่ครับ เพราะอาวุธและยุทธวิธีของลาวเข้มแข็งผิดปกติ พลเอกชวลิตยงใจยุทธผบ.ทบ.ในตอนนั้น ถึงกับเปรยว่า สงครามนี้ไทยใช้งบประมาณไปถึงเดือนละเกือบ 1,000 ล้านบาท รวมเบ็ดเสร็จเสียเงินไปกว่า 3,000 ล้านบาท แลกกับความสูญเสียชีวิตทหารไทย 147 นาย และบาดเจ็บอีกนับร้อยครับ Part ที่ 5 การเจรจาและบทสรุป The Ceasefire สงครามดำเนินมาถึงจุดที่ทั้งสองฝ่ายเริ่มตระหนักแล้วว่า รบกันไปก็มีแต่พังกับพัง และจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 1988 นายไกรสรพรวิหาร นายกรัฐมนตรีของลาว ส่งสารด่วนถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีไทย ขอให้มีการเจรจาหยุดยิง มีเกร็ดเบื้องหลังที่น่าสนใจครับ ในงานวิจัยระบุว่ามีตัวละครลับที่ช่วยกรุยทางสู่สันติภาพ นั่นคือพลเอกเกรียงศักดิ์ชมะนันท์อดีตนายกของไทยครับ ท่านมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีกับผู้นำลาว ท่านได้บินไปเวียงจันทร์เพื่อพูดคุยเป็นการส่วนตัว จนนำมาสู่การเจรจาอย่างเป็นทางการ ในที่สุดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 1988 คณะผู้แทนทหารไทยนำโดยบิ๊กจิ๋วพลเอกชวลิต และฝ่ายลาวนำโดยพลเอกศรีสวัสดิ์แก้วบุญพันธ์ ก็จับเข่าคุยกันที่กรุงเทพ และตกลงเซ็นสัญญาหยุดยิงครับ เงื่อนไขคือ ทั้งสองฝ่ายต้องถอยกำลังออกจากแนวปะทะฝ่ายละ 3 กิโลเมตร สงครามบ้านร่มเกล้าจึงยุติลงณตอนนั้นครับ
คุณผู้ฟังครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปผ่านเลนส์ของงานวิจัยชิ้นนี้ เราจะเห็นบทสรุปที่น่าสนใจมากครับ ปมขัดแย้งที่แท้จริง นักวิจัยวิเคราะห์ว่า แม้จะมีการอ้างเรื่องแผนที่และศักดิ์ศรีของชาติ แต่ทรัพยากรป่าไม้หรือไม้สักทอง น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ความขัดแย้งระดับท้องถิ่น ลุกลามกลายเป็นสงครามระดับชาติ บทเรียนเรื่องเขตแดน ตราบใดที่เส้นเขตแดนยังอ้างอิงจากแผนที่ยุคอาณานิคมที่คลุมเครือ ปัญหาก็พร้อมจะปะทุได้เสมอ ความจริงใจในการเจรจาจึงสำคัญกว่าลูกปืน ความสัมพันธ์พี่น้อง แม้จะรบกันดุเดือดแค่ไหน แต่สุดท้ายการพูดคุยแบบพี่น้องก็ยังเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับไทยและลาว จากวันนั้นถึงวันนี้พื้นที่บ้านร่มเกล้าสงบลงแล้ว แต่เรื่องราวของมันยังคงเป็นบทเรียนราคาแพงที่เตือนใจเราเสมอว่า สงครามไม่เคยให้ผลกำไรกับใครสำหรับวันนี้รายการประวัติศาสตร์หลังม่านต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณข้อมูลจากวิทยานิพนธ์ของคุณวิศวมาศป่านสาร แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ